คุณผู้ชมครับวันนี้เมืองทองทีวีของเรามีภาพบรรยากาศ Behind the Scene นะครับเราจะเกาะหลังขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางไปที่เมืองพัทยานะครับเป็นฟุตบอล เอฟ เอ ครับรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับก็เป็นประจำทุกครั้งก่อนแข่งหนึ่งวันก็จะเดินทางมาเก็บตัวที่ใกล้กับสนามแข่งขันจริงๆนะครับวันนี้เมืองทองทีวีของเราก็ได้มีโอกาสไปห้องพักของพี่ตังสารัชอยู่เย็นแล้วก็พี่ฮาร์ฟเสกศรีใสเพื่อเอาใจแฟนคลับของทั้งคู่กันนะครับ เดี๋ยวเราตามทั้งสองคนกันไปเลยดีกว่านะครับ โอเคครับวนมารบกวนห้องตังกับห้องฮาร์ฟนะครับโอ้โหดูดูดูครับกินสปอนเซอร์ด้วย อย่างเงี้ยพี่จินหรือพี่ปู
อ่าพี่โคก
<laughs> พี่จินพี่ปูดีใจแย่เลยกินโค้กนะครับ
อร่อยมากครับ
เป็นไงบ้างการเดินทางเหนื่อยไหม
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งนอนดิ
เหนื่อยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
พรุ่งนี้แข่งไอ้สัตว์กี่โมงแล้วดูดิ
เอ้ยสุดยอด ชุดยังไม่เปลี่ยนเลย
โอ้โห
นอนแล้ว
ดูเป็นคนดีมาก นะครับ คราวที่แล้วก็มาเจอพัทยาก็นอนที่นี่เนาะ
ครับ
ที่ Imperial นะครับ
กี่โมงแล้วเนี่ย
ก็ ดีเนาะ
โอ้ สี่ทุ่มครึ่งเก็บโทรศัพท์อีก
ใช่
พักผ่อน
ครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออ นะเดี๋ยวถามตังก่อนเป็นไงบ้างเกมบิ๊กแมตช์กับ บี ยู เป็นไงบ้างครับ
ก็มันดีครับมันดี
ชอบใช่ไหมในส่วนตัวของนักเตะ คือเกมมันเร็วบุกกันมันไม่มีรับ
ใช่ครับก็
ใช่ไหม
เป็นเกมคุณภาพเกมหนึ่ง
วันที่ อุบล ตังไม่ได้ไป เป็นไงได้ดูเพื่อนเล่นไหมได้ดูถ่ายทอดสดไหม
ไม่ได้ดูพี่
อ้าวไม่ได้ดูฮาร์ปอ่ะฮาร์ป โหทีมงานคุณภาพเรา
ติดซ้อมอยู่ครับซ้อมอยู่
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ดูดูดูตอนจังหวะแฮนด์บอลพอดีเลย แฮนด์บอล
แฮนด์บอลแล้วไม่ได้อะเหรอครับ
ใช่
เออ
เดี๋ยวดราม่าอีก
ครับ เลยไม่ได้เห็นเพื่อนเลยว่าลำบากมากเลย
เห็นเห็นโอ้โหสนาม ใครดีกว่าพี่
เอาตั้ม
เอาตรงๆเลยดีกว่า
เอาตั้มครับ เมื่อคืนเนี่ยใช่ไหมครับเขามีไลฟ์สดด้วยใช่ไหมตั้ม
ไลฟ์ไลฟ์อะไรพี่เอ้ยกูไม่รู้
ใช่ครับ ไม่รู้เหรอ
เออ
ไลฟ์ได้ไหนวะ
โอ้
ไลฟ์อะไร
ยในนี่ไง ร้องคาราโอเกะไง
กำลังฮิตใน Facebook เลยใช่ไหมแล้วฮาร์ฟทำอะไรอยู่
ใช่
ในไหนในเฟซบุ๊กเหรอ
ตอนนั้น
ไม่ตอนนั้นผมนั่งเล่นโทรศัพท์พอดีผมเห็นเขาถ่ายทอดสดมาผมก็เลยเข้าไปดูใครวะเห็นแต่งตัวที่เท่
เออ
ถ่ายทอดสดเลยเหรอช่องอะไรวะ
ร้องเหมือนพี่ตูน เอ้ยไม่ใช่ Facebook Facebook
อ๋อเฟซบุ๊ก
แม่งลงมาแม่งมีแบบสั่นขามีร้องเพลงโอ้โห
อ่ะจริงอ่ะ
จริงเหรอ
จริงจริงเมื่อวานเนี้ย
มันไปรอใคร
ร้องกับกับแฟนแล้วก็พวกพี่บอยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เทโลอะไรเงี้ย
อย่างว่าพี่ตูนไม่ชอบใส่กาเดส
ตามพี่ตองไงตามพี่ตอง
เออ
ใคร
พี่ตองเขาชอบพี่ตูน
จริงเหรอ
เออนี่ก็
สังเกตขาจำพี่ตองนะ
อ๋อ
อืม
ลายทหารเงี้ยไอ้เหี้ยสีครีมเงี้ยเราไม่ใส่
เท่อะเท่อะ อ๋อซื้อมา
เออซื้อซื้อซื้อ
เออซื้อซื้อ
แล้วเป็นไงดูไลฟ์ดูไลฟ์แล้วเป็นไง
เอา อ๋อชอบครับ
โอ้ย
ร้องเพลงเพราะร้องเพลงเพราะ
ไม่น่าพลาดเลยมันเจอกูแล้ว
อืม <laughs> ไม่งั้นแซวยับตอนนั้นเลยใช่ไหม
ร้องเพลงเพราะแล้วก็ผมว่าถ้าเลิก
คือมัน
ไม่ไม่แต่ว่า
เล่นบอลได้นะ
Facebook ผมไม่ค่อยมีเพื่อน อันนี้อะ
อ๋อเออใช่ใช่
เออ
เฟซปลอมอะมีเพื่อนนักบอล แต่เฟซจริงอะไม่มี
<laughs> เออนะ
ไม่เมื่อวานเมื่อวานนี้เข้ามาเข้ามาตอนสนามซ้อมก็เห็นแต่งตัวเท่ๆไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ยพอตกดึกอ๋อแต่งตัวเท่ไปร้องคาราโอเกะ
เออ <laughs> ปกติมาตรฐานการแต่งตัวของธนบูรณ์จะไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหม
เท่ ไม่เป็นแบบนี้โหตกใจเลยพอสามสามทุ่มสองสามทุ่มเปิดดูเอ้าเห็นใครกำลังโยกอยู่โยก
เออ
ร้องเพลงก็จับไมค์ร้องเพลงเฉย
<laughs> เออ นะเขาอยากให้แฟนคลับได้เห็นไง
ไอ้ตั้มมัน
เลย เลยไลฟ์สด
ตั้มมันสายนั้นเหรอสายร้องเพลง
สายนั้นแบบนั้น งงเหมือนกัน
<laughs> ครับ ตอนนี้ในทีมเราจะเห็นว่ามีเจกับตังที่เริ่มชอบการถ่ายรูป ใช่ไหมฮะ ถามถามเดี๋ยวค่อยไปถามเจวันหลัง ถามตังก่อนทำไมถึงชอบถ่ายรูป
ผมชอบมานานแล้วแหละแต่ไม่มีตังค์ซื้อ
อืม แล้วก็เลยลงทุนซื้อกล้อง วันนี้มาด้วยไหมเนี่ย
ไม่เอาพี่มาแข่งบอล
ไอ้ยา
สุดยอด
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 professional
ผมมาแข่งบอลครับ
นะครับ แล้วแล้วลงทุนกับกล้องตัวนี้ไปแพงไหม
ก็ไม่ก็แพงอยู่พี่
ครับ แล้วมันช่วยฝึกฝีมือเราเยอะขึ้นไหม
เปล่ากล้องดีมันเลยถ่ายสวย
<laughs> อ้าวทำไมคุยกับเจเจบอกว่ามันเป็นที่คนไม่ได้เป็นที่กล้อง
อ๋อไอ้นั่นเขาหลงตัวเอง
<laughs> รู้สึกสไตล์การถ่ายจะไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมไอ้เจชอบถ่ายคน
ไม่เหมือนไม่เหมือน อ่าใช่เจชอบถ่ายคนแต่ผมอะชอบถ่ายวิว
อ่า
แต่ไม่ค่อยได้ไปแล้ว
ก็คือจะไม่ค่อยถ่ายคนเลย
ก็ ไม่ถ่ายพี่
อืม
ถ่ายไม่ถ่ายถ่ายวิวแต่ไม่ค่อยได้ไปไหน
เออ
วันๆก็อยู่แต่เนี่ยเมืองทองบ้านเมืองทองบ้าน
ร้านกาแฟ
โรงแรม
ไม่รู้จะถ่ายอะไรเลยเนี่ย
เออแล้วถ่ายไปเก็บไปไว้ใช้เพื่ออะไร
ไม่ไว้เลย
อ๋อ ก็มันคือเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะ
ถ่ายชอบ
เออ มันก็เหมือนของที่เราสะสมนาฬิกาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ว่าถ้าไม่ถ่ายรูปก็ไม่รู้ทำอะไรแล้วแต่ชีวิตเนี่ย
เออ อืม เผื่อเอาไว้นะ เผื่อตอนเลิกแล้ว
เผื่อไว้เผื่อไว้ก็เดี๋ยวไม่ก็ตอนเลิกก็ชะชะเอ้ยมึงก็ไปพูดอย่างนั้นไอ้บ้า
เออตอนเลิกไงก็แทนพี่น้อยไง
ของพี่น้อยในวิดีโอเออเดี๋ยวกูไปแทนพี่หมูแล้วกัน
อ๋อ
<laughs> พี่หมูช่างภาพนิ่งประจำสโมสร หรือจะเป็นพี่ติก็ได้ เออ
โอ้ยเขานั่นสายสายนะเขาแข็งโป๊
<laughs> ให้อีกนานนะครับ อีกนาน เออ ก็ยังคู่นี้ก็ยังยึดติดกันอยู่นะครับ ถ้าเกิดฮาร์ฟถ้าเกิดตังไม่ได้ไปฮาร์ฟนอนกับใคร
ก็ไม่รู้ครับแล้วแต่
เออ นอนได้ทุกคน
มันก็หลอยไปเรื่อยอะพี่
อืมแล้วแต่
เหมือนหลอยหญิงอะมันก็หลอยไปเรื่อย
เนี่ยเนี่ยโอ้ยมึงก็โอ้
จริงอ่ะนี่เขายังไปอยู่ไหมร้านเดิมเขาอะ
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นนี่
โอ้ ย เดินสะดวกคือ
อ๋อ
ไม่เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ผ่านเส้นนั้นในช่วงนั้นช่วงนี้ไม่ค่อยได้ผ่านเส้นนั้น
<laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้เห็นใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
พอแล้ว
ช่วงนี้ยูโรไงมันเลยไม่แบบเพิ่งจบไปมันไม่ค่อยมีเวลาถ้าแบบมีเวลาตอนกลางวันก็อาจจะไป
อ๋อ
อืม
สุดยอด
ถ้าเรียกไอ้ตั้มเมื่อไหร่เนี่ยรู้เลย
ไป <laughs>
อ๋อไปกินกาแฟ
ร้านนวดแล้วเดี๋ยวนี้ร้านมันใกล้สนามแล้วไงพี่มันมาสาขาสองไง
เออ
พี่
<laughs>
รู้เยอะกว่าผมอีก
ไม่ก็มึงบอกกูนั่นแหละ
อ๋อ
ที่มึงไปสาขาแรกมึงบอกกู
อ๋อ
เออ
แล้วมันมาสาขาสองข้างๆฟาราเดย์เลย
อืม
ก็พวกผมก็ไปฟาราเดย์มันเดินเข้า ไอ้บ้าไอ้บ้า
จริงเหรอ
จริงก่อนซ้อมชั่วโมงเดียวมันก็เอา
อันนี้เอาเรื่องไม่จริงมา
อ๋อเรื่อง
เรื่อง
พูด
ไม่จริงเหรอเอ้ยเรื่องไม่จริงเอ้ย
จริงอะเรื่องจริงเรื่องจริงเลย ไม่ก็หมอนวดไม่พอไงมึงก็ไปนวดที่นั่นไง
ที่ไหน
ที่ไอ้ร้าน
อ๋อมันนวดที่ไหนไม่พอ
ที่ที่สนามเนี่ยก็คือนักบอลมันเยอะไอ้ไฟ
เออ อืม
หมอนวดมันก็ไม่พอดิ
ครับเออเนี่ย
อำๆกันไปงั้นนะพี่ไม่มีอะไรหรอก
นะ ใช่เดี๋ยวเราก็
ไม่ไม่แต่อำเรื่องมึงอะเรื่องจริง
เดี๋ยวเราก็ตัดออกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตัดออก
กาแฟกินกาแฟ โอ้ยครั้งที่แล้วเต็มคลิปเลย
ไม่ใช่ตัดออกให้ทุกคนได้ดูกันไง
อ่ะนั่นแหละพูดอย่างนั้นแหละต้องงั้นเดี๋ยวผมช่วยตัดเลยก็ได้
โอ้โห
แต่จริงๆแฟนคลับบอกให้ไปห้องพี่มุ้ยนะครับแต่เราไปพี่มุ้ยยากนะ
ผมไม่ได้คุยกับเขาหรอก
เออคงไม่ได้คุยกับเขาอะนะเพราะพี่มุ้ยเขาจะ มีโลกส่วนตัวศิลปินนิดๆเขาบอกให้ไปห้องเอายาม่าก็อยู่กับเคลตันก็คงจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
อยู่กับลาโยไปพักเลย
นะ หรือถ้าจะไปห้องทิสซองโดกับแอนดี้ก็ถ้าจะยากหลังๆทิสซองชอบเถียงนะ
เอาอะไร ต้องไม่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 ค่อยมันไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
อ่า
กับคนอื่นนะ
อ่า
แต่กับในทีมมันมันจะพูดกวนตีน
พูด
เออใช่
กวน
กวนตีนกวนตีน
เถียงไหมเถียงไหม
โห
โอ้โหพี่
สุด
ผมจะบอกให้ว่ามันเป็นคนที่สตรองทั้งข้างในและข้างนอกเลยไอไอโดอะ จริงๆในสนามมันก็มันก็แข็งนอกสนามมันก็แข็ง
เออ เออ อ่า
แต่พักหลังมาช่วงนี้ มือไม้อ่อน ไหว้กองเชียร์ไปพักเลยสัตว์
<laughs>
อุบลอุบลอุบล
ใช่ ใช่ใช่ที่อุบลไหว้เสียบเขาหนักปุ๊บแล้วก็ไหว้เลย
แล้วพอดีก็ก็ว่าปกติไม่เคยเห็นไง
เออ
มันไม่เคยเป็นอย่างนี้ไงมันเตะใครมันมันจะบีบคอใครมันก็ไม่ไม่ไหวช่วงนี้มือไม้มันอ่อนเนี่ย สงสัยซึมซับไอ้สัส
เออถูกเตือนมาถูกเตือนมาด้วย
วัฒนธรรมไทย
อ่าถูกเตือนมาไม่งั้นเดี๋ยว yellow card red card โอ้โหทีมกระทบเลย นะครับเออเนี่ยนึกได้เลยคลิปที่แซวที่ซองเรื่องผมหน้าม้าคนดูเป็นแสนเลยนะครับ
ไม่พี่ไม่ต้องมาแซวผม
อ๋อเวลาเอาคลิปนี้ลงโอ้โหหลักฐานมาเต็มเลยฮะสมัยภูเก็ตเอฟอยู่เออ
เกตไง
อย่าไปค้นกันเนาะ
สมัยภูเก็ต
ตังกวยตังกวย
เออ ตอนนั้นมันเท่ไงยุคนั้น
พี่ไปดูพี่ไปค้นรูปไปหาตอนในภูเก็ตดิ
อ่าโอเค
ก็อยู่กับมึงนั่นแหละ
โอ้ทั้งดำ
คู่กันด้วย
ดังก็ไม่มีดำอีก ช่วงนั้นพี่เห็นเคยเห็นน้องชายมันปะ
เคยเห็นคราวที่แล้วเจอที่อุบล
โอ้ นั่นแหละมันเลยแหละ
<laughs>
จริงๆแม่งขาวมาได้ไงผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
เออเนาะ
จริง
ตอนนั้นดำจริงเหรอ
โอ้โหโคตรดำเลยแหละ อยู่ภูเก็ตอะพี่ทำไงให้ขาวไม่ขาว
ไม่ขาวแล้ว
ทาครีมไปเหอะ
เออนี่เป็นยุคหลังจากก๊อฟอดิศักดิ์กับชาคิดหรือเปล่า
ไอ้ไอ้ก๊อฟเนี่ยจะไปพร้อมผมไอ้ก๊อฟกับไอ้โต้จะไปพร้อมผม
เออ เออ
ยุคยุครุ่งเรืองอะ
เออยุครุ่งเรือง
อ้าวยุคกูไปไม่รุ่งเรือง
โอ้โหเฮียจะตกชั้นขนาดนั้นไอ้เฮีย รุ่งเรืองมั้ง
เออไม่เป็นไรตอนนั้น
เฮ้ยในบ้านแพ้ไม่แพ้เลยในบ้าน
อ๋อโอเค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 
อืม
ในบ้านไม่แพ้ใครนอกบ้านแพ้หมด โอ้แต่ช่วงนั้นลำบากจริงๆพี่
เออ
นั่งรถ นั่งรถจากภูเก็ต
อืม
หกโมงเย็น
อืม
มาสายใต้อะ หกถึงหกโมงเช้านั่งรถไปบุรีรัมย์อีกเจ็ดชั่วโมงโอ้โห โดนไปเจ็ดเม็ด โลเลยขากลับแม่งรถเสียกลางทางอีก
บุ ยุคยุคยุคตอนนั้นบุรีรัมย์เอฟซี
ตอนนั้น ใช่ตอนนั้นพี่จับคุม
อ่า
ใช่
ผ้าห่มผ้าห่มมาปูนอนข้างทางกันนะ
ใช่
รถเสีย
รถเสียรถทัวร์ด้วย
เออโอ้โหสารัชอยู่เย็นเคยผ่านประสบการณ์ตรงนั้น
โอ้โหแข่งโป๊กปสองด้วยไม่ใช่ปหนึ่งไอ้สัตว์เหี้ยรถรถทัวร์
ก็ไม่นานเองนี่ไม่กี่ปีเอง
โอ้ยพี่หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วพี่
เออห้า
ประมาณหกหกห้าหกปี
เออ
ห้าหก
แล้ว
ห้าหกปีอืม
ตั้งแต่ผม
แวะกินข้าวที่ไหนนะคุณสาหร่าย
คุณสาหร่ายคุณสาหร่ายไปแวะได้นะครับอร่อยมากครับผม
ลุงพร อยู่เป็นที่มึงไหน
ชุมพรนี่ทัด
สายใต้มันไกลนะตอนนั้นดิวิชั่นสองไอ้ดิวิชั่นหนึ่งมันก็ยังไม่ค่อยมีเงินสปอนเซอร์เท่าไหร่อ่ะ
แล้วรถนั่งไปที่ขาพาดเพื่อมั่วตัวหมด
เออ
ดีครับเป็นครอบครัวดี
แล้ว
เออ
โทรศัพท์อ่ะ
อืม
คือต้อง save แบตอ่ะแต่ก่อนยังไม่มีที่ชาร์จแบตสำรองไม่มีไม่มี
ไม่มี power bank
กูต้อง save โทรแม่งยี่สิบวิอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยวางแล้ว save แบตแล้วไอ้เหี้ยสิบสองชั่วโมงอ่ะมึง
เล่นเกมไม่ได้อะ
save ไม่ได้ไอ้เหี้ย
กว่าจะถึงเนอะ
โอ้ลำบากลำบากลำบากกว่าจะถึง
ครับกว่าจะมาถึงวันนี้
ใช่ใช่ใครบอกกูสบายไอ้บ้า
นะ ฮะ โอเคเดี๋ยวปล่อยให้ทั้งคู่พักผ่อนกันนะครับดึกแล้วนี่จะห้าทุ่มแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่มาแซวเขาแซวใครวะเนี่ย
โอเค นะครับ
อำตัวเองเฉย
อ่าเดี๋ยวทางทีมงานจะมายึดโทรศัพท์มือถือทั้งคู่นะฮะ
โอเคครับเอา
ครับผม
โอเค
ไปเลยครับผม
แหม Behind the Scene ของเรายังไม่จบแค่นี้นะครับ ยังมีอีกเยอะเลยสำหรับทริปพัทยาก็เดี๋ยวทยอยลงให้ดูกันในวันถัดไปก็แล้วกันนะครับแหมถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามติดช่องของเมืองทองทีวีของเราด้วยนะครับ